นั่น นั่นผู้ใดบอกไปกินแบบนั้น นั่นผู้ใดบอกไปกินแบบนั้นแหม่ อ่าฮะ สวัสดีครับ น้องไคโตทำอะไรลูก ขายหยัง ขายไก่ ขายไก่ติลูก โอ้เด็ดตะกร้าขายไก่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจซื้ออัน ไก่ย่างลาดบุรีอบโอ่ง น้ำหนองไข่โตะ ตัวใหญ่ๆบักเอฟเลย เหลืองอุ้ยหุยเป็นแต่แซ่บ ผู้ใดสนใจซื้อ แซ่บอีหลีซิมให้เบิ่งเนี่ยเห็นว่า <laughs> เดี๋ยวพอขาซิมให้เบิ่ง โอ้ยผู้ใดบอกให้ซิมแบบนั้นเด้อนี่ <laughs> มันกับมีน้ำลายติดนั่นตัวผู้ใดสิซื้อเจ้า <laughs> มันแซ่บบ่ลูกโออิชิ คันโออิชิบอก เอฟ ซี ก่อนมันยังสิซื้อ <laughs> แต่ละมือหาแต่แนวเนาะเจ้าเนาะน้องไข่โตแหม่ แล้วไปจกปากมัน <laughs> เฮ็ดอีหยัง ไปหิวตะกร้าไปขายหอใส่เออแซ่บโออิชิอืมโออิชิ เออไก่เอาสิไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแล้วบัดนี้ เปิด <laughs> เปิดอุปกรณ์ออกมาแล้ว สิทำการ <laughs> เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> น้องไข่โตแต่ละมือเบิ่ง แต่ว่าเวลาน้องเล่นนะคะน้องน้องเล่นเครื่องครัวนั่นเล่นเสร็จแล้วเขาไปเก็บพร้อม เวลาอยากจะใช้ก็ต้องเอามาล้างอีกนะ ว่าน้องไข่โตเราเล่น เอาอันใดไว้ก็เอาออกมาเล่นหมด แซ่บติลูก <laughs> อร่อยใช่ไหมไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบโอ๊ยเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆว้าว อร่อยไหม อร่อยไหมบอก เอฟ ซี ก่อนโอ้ ว้าย ไปกินหัวไก่ กินหัวไก่มันยังตื่นเช้าติน้องไข่ตัว โอ้กินหงอนไก่ ไม่บอกมาหน่อยเอ้ยเนาะเบิ่งแน่ล่ะ ถ้าเล่นคักได้น้องไข่โตซุมื้อนี่ เอาเฮ็ดทรงผมดีๆเนี่ยมันผู้หาย มามาจัดทรงผมให้ ผมยาวแล้ว ผมยาวแล้วแต่ว่าบ่ไปตัด หัวแดง หัวสีน้ำตาล ผมน้องไข่โตสีน้ำตาลนะ รอปะ รอปะ บ่รอดอก บ่รอดอกคนผู้หายตอนนี้ คนผู้หาย เอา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  เอาเอาเอาจะเป็นเห็ดอีหยังยังสิ เข้าหัวมันกันนะเข้าหัวมันกันนะเข้าหัวน้องไข่โตกันนะ เอามาเร็วๆ มันทันได้ตายตอนมันห่วงอยู่ เอาเห็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วเห็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มาลงมา อืม อุปกรณ์ออกมาอีกแล้วได้บาท เห็ดก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮียนหกอีกแล้วค่อย เฮียนหกอีกแล้วน้องไข่โตสิทำการต้มไก่เอ้า มันเสียงดังแหมน้องไข่โต เสียงดังครับ อืม เออ อย่าไปกินข้าวหมอหวย ผู้ใดบ่อยพาไปกินไก่ข้าวหมอแล้วนี่อืม โอ้ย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  หมาม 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 เอ้ย หมักหมาหน่อยเอ้ยเนาะ ฮัน นั่น นั่นผู้ใดบ่อยไปกินแบบนั้น นั่นผู้ใดบ่อยไปกินแบบนั้นแหม่ อ่าฮะ นั่นน่ะผู้ใดบ่อยกินแบบนั้นล่ะน้องไข่ตัว
ไก่
ไก่ น้ำลายเหี้ยโยดโยดอยู่ เป็นพี่เป่าเลย ฮะพี่เป่ากินไก่ พี่เป่ากินไก่ ยำ อืม มา อืม ชีวิตประจำวันน้องไข่โตก็จะเล่นของเฮียนน้อยนะ เล่นของเฮียนน้อยอยู่นี่แหละเล่นเมื่อยเราแล้วก็นอน ขับก่อน ขับเป็นปะ น้องไข่โตขับเป็นปะ ฮะ
มาม่า
มาม่า <laughs> น้องไคโตจูมามาไปมื้อนี้โอ้แต่แต่แต่หงายท้องปังงางพี่น้องเอ้ย น้องไคโตหงายท้องปังงางเลย โอ้ ไผสิซื้อไก่ย่างน้องไคโตกับฟ้าวสั่งเข้ามาเด้อ <laughs> ไก่ย่างอบโอ่งราชบุรีพี่น้องค่ะ <laughs> อบโอ่งราชบุรี <laughs> นี่ล่ะไก่ตัวนี้ล่ะอันคุณยายเอเชียเพิ่นซื้อมาให้น้องไคโต ตอนคุณยายเอเชียมาหาน้องไคโตแล้วได้ไก่อันนี้แล้วมาฝากน้องไคโตเพิ่นเล่นว่าซั่น เล่นคักเล่นแน่น้องกำลังหัดพูดนะคะหัดเว้าหัดถาม อืมช่วงนี้เราก็สิถามดูแน่อันนี้เอิ้นว่าหยังอันนี้เอิ้นว่าหยังอันนั้นแม่นหยังเหรออันนี้มันมาอีกแล้ว <laughs> อย่ามา อย่ามาพี่เร็ว อย่ามามาขายหยังอีก เพราะว่ามันขายขายหมดแล้วไก่บ่ทันได้หมดอยู่ติโอ้ยเนาะ ไก่ ขายไก่บ่ทันได้หมดอยู่ โอ้ น้องไข่โตขายไก่บ่ทันได้หมดเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใครสิซื้อก็ฟ้าวสั่งซื้อเข้ามามีตัวเดียว เหลือตัวเดียวนะคะ ช่วงนี้น้องไข่โตก็อันพุบพุบโพโพนะคะเด้อ พุบพุบโพโพพุบพุบโพโพแต่คิดถึงทุกท่านทุกคนเสมอนะคะช่วงนี้ก็ไปทำบุญกับอันลุงกับป้ากันเนาะไปทำบุญกฐินกัน นะคะได้บุญกันทั่วหน้านะคะน้องไข่โตก็ได้บุญครับอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มใจ เฮ็ดหยังกินกินทุกอย่างเลยน้องไข่โต กินทุกอย่างที่ขวางหน้ากินรถกินโต๊ะ <laughs> กินทุกอย่างอีหลีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟันนะคะฟันก็เริ่มอ่าขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแขวกับกำลังไก่สิเต็มปากแล้วสำหรับน้องไข่โตอืมถ้าถ้าฟันนี่เกิดแบบเกิดเต็มปากแล้วนี่น้องไข่โตคือสิเว้าแบบชัดเจนนะคะช่วงนี้ก็พูดยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะอืมอ๋อยังไม่ทันได้ชัดปานใดเพราะว่าน้องไข่โตได้ขวบเจ็ดเดือนครับขวบเจ็ดเดือนอืมขี้ดื้อครับขี้ดื้อครับ คนดื้อคนดื้อของอีแม่ <laughs> คนดื้อของอีแม่ อ่า อ่า ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่เพิ่นว่า <laughs> เห็นว่าน้องไข่โตดื้อบ่ดื้อบ่ครับ บอก เอฟ ซี กันดื้อไปดื้อ <laughs> ฮู้จักกับของดื้ออยู่ตัวนี้โอ้ฮู้จักว่ากับของดื้ออยู่ ฮู้จักว่ากับของดื้ออยู่โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ดูคลิปให้น้องไข่โตขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับผมก่อนเลยขอบคุณครับผม ครับเก่งที่สุดเลยไปบัดนี้ไปหาเล่นเด้อ ไป ไปแล้วไปขายไก่แล้วเด้อครับเด้อ <laughs> หาถือตะกร้าขายไก่แล้ว